สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับท้าวเงาะผู้หากินหมานที่เก่านะครับวันนี้พาพี่พ่อน้องนะครับมาหาเลือกง่วงงามๆครับราคาเกษตรกรจับต้องได้นะครับวันนี้บรรยากาศคุ้นเคยนะครับพี่น้องวันนี้พาพี่น้องมาหางัวอยู่ที่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับพี่น้อง วันนี้มามันยี่สิบสามสิบโตครับพี่น้องชมกันไปยาวๆครับพี่น้อง สำหรับพิกัดกับบ้านหนองกับตำบลหนองใหญ่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับพี่น้องไปทักทายกับน้องแอดได้เลยครับ น้องแอดสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
โอ้วันนี้จัดชุดใหญ่เลยเนาะ
แม่นครับผม
จัดเต็มเลย <laughs> เต็มระบบ <laughs> การรับประกันกับตำหนิสากลเนาะเอาไงสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับคือรับประกันตำหนิสากลทั่วไป
แม่นครับ ครับ หนึ่งเดือน ครับ
การขนส่งกับส่งฟรี
ร้อยห้าสิบโลครับผม
หนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรแรกเนาะแล้วก็ส่งได้ทั่วไทย
ครับ แม่นครับ
มื้อนี้ได้งวดทอง อนาคตพอพันธุ์งวดสาวน้อย
แม่นครับ ครับ หลายครับ
โอ้มี
หลายแรง
ชมกันไปยาวๆเลยเนาะ
ครับ
พี่น้อง <laughs> หลายเลยครับพี่น้องชมกันไปยาวๆวันนี้มีทีเด็ดแน่นอน เอาบ่เสียเวลาไปตัวแรกแห้งหมานเลยเอาตัวไหนก่อน
ครับ เอานี่เลยครับผม
เอานี่เลย
ครับ
เอาหนุ่มรอ
ผมรอ
รอคือเจ้าของเพิ่นครับพี่น้อง
แม่น
สถานภาพโสด
<chuckles>
<laughs> เอานี่ ลูกไผ่ละตัวนี้
สามหนึ่งครับพี่
เค เอฟ สามหนึ่ง รอๆเลยครับพี่น้อง
ครับ
สำหรับท่านไหนที่กำลังมองหาอนาคตพ่อพันธุ์พ่อคุ้มฝูงครับ เค เอฟ สามหนึ่ง รอๆแดงๆเข้มๆ
ครับ
แข้งขาใหญ่ครับสีนี่ บ่แดงตะเขียวเนาะ
แม่น
<laughs> หนารอๆคือเจ้าของอ่ะเชื่องเชื่องครับพี่น้องตัวนี้ อ่าแผ่นหลังกว้างๆแตกๆครับนี่ จักจักเดือนก็
เจ็ดเดือนครับพี่
เจ็ดเดือนเนาะ สูงเท่าไหร่ตัวนี้
ร้อยสามสิบครับ
สูงร้อยสามสิบครับพี่น้องแข้งขาใหญ่นะครับพี่น้องเอาดูฝั่งนี้
ครับ
ใครกำลังมองหาอนาคตพ่อพันธุ์หล่อๆนี่พ่อคุ้มฝูง อ่าเลี้ยงเลี้ยงงัวพ่อพันธุ์ต้องเลี้ยงตะหน่อยนะครับพี่น้องมันจะได้เชื่องนี่
อนาคตนะครับตัวนี้ แม่นครับ ย่างให้เพิ่นเบิ่งลูก
อ่าย่างให้เพิ่มเบิ่งละ
หนาครับ
เอาเปิดราคาเลยบัดนี้ตัวใหญ่ๆแบบนี้แล้วก็แดงแบบเข้มๆแบบนี้
สองหมื่นเจ็ดครับพี่
สองหมื่นเจ็ดพันบาทครับพี่น้อง
ครับ
เอาราคาเกษตรกรนะครับราคาแบบรากหญ้าเลยครับพี่น้อง ไข่สองใบเสมอกันเนาะ
ครับ
อ่านี่ครับพี่น้องไข่ดำสองใบครับเล็บดีเล็บสวย อ่ะนี่หน้าหล่อๆแบบนี้ครับ สองหมื่นเจ็ดพันบาทครับ
ครับ
ต่อรองได้อีกเนาะ
แม่นครับผม
ต่อได้อีกแล้วก็ส่งฟรีหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรแรก
ครับ
ส่งได้ทั่วไทย
ตัวไทยครับ
อ่ะ ตัวแรกก็โดนใจเลยครับพี่น้องนี่ถือใจครับ สองหมื่นเจ็ดพันบาทครับ ต่อได้นะครับพี่น้อง นี่บัวแดงตะแขวครับ รอๆเลย อ่าสองหมื่นเจ็ดพันบาท ตัวต่อไปครับบาทนี้ เอาตัวไหนดี
เอา แม่ทองครับ
เอาแม่ท้องอยู่ใกล้กัน
ครับ
ตัวนี้อยากออกกล่องครับพี่น้องอ่ามีแต่ตัวแดงๆครับพี่น้องวันนี้ เอาตัวแม่ท้อง
ครับ
อ่ะสำหรับผู้ใด นี่สำหรับมือใหม่แบบว่าจับสัตว์บ่เป็นครับเอางัวท้องไปเลย อันนี้กับแม่แดงตะเขียวเพื่อน
ครับ
แม่แดงโบดเป็นวัวสาวท้องแรก
ท้องแรกครับผม
ท้องกับไผนี่
ครับพริกแดงครับผมหกเดือน
ท้องกับพริกแดง
ครับ
จักเดือนแล้ว
หกเดือนครับพี่
ของหกเดือน
ครับ
ใส่พริกแดงเข้าไปอีกครับพี่น้องแม่ก็แดงอยู่แล้วครับพี่น้อง อ่าแดงโบดครับแดงเข้มๆนะครับ อันนี้มื้อนี้ช่วงนี้บ่ทั้งแดดนะครับพี่น้องถ้าแดดมานี่แสบตากว่านี้ครับ อ่าพี่น้องต้องใส่แว่นตาดูนะครับ ตัวนี้แดงเข้มเลย สูงเท่าไหร่ครับตัวนี้
ร้อยสามสิบเก้าครับพี่
ร้อยสามสิบเก้าท้องหกเดือน
ครับ ครับ
กับพริกแดง
แมนครับ
มีตำหนิหม่องไหนบ่
บอครับผม
ไม่มีตำหนิ เปิดราคาเลยครับเท่าไหร่ครับตัวนี้
สามสามหมื่นเก้าครับพี่
สามหมื่นเก้าพันบาท
ครับ
เอาถูกปันงัวหน่อยครับพี่น้องตัวนี้สามถูกซ้ำงัวสาวครับสามหมื่นเก้าอันนี้คือวัวท้อง แรกหกเดือนกับพริกแดงเอกสารใบหลอดมีครบนะครับพี่น้องเดี๋ยวดูฝั่งนี้ให้อ่ะพี่น้องนี่โคนหางใหญ่ๆแบบนี้ครับ
แมนครับ ครับ
อ่า นี่ อ่า ไม่มีตำหนินะครับพี่น้องนี่เล็บแข้งเล็บขาดีไม่มีบาดไม่มีแผล อ่า สามหมื่นเก้าสูงร้อยเบียดเบียดไปร้อยสี่สิบครับ
ครับ
ต่อได้อีก
ต่อได้อีกครับ
ส่งฟรีอีกร้อยห้าสิบกิโล
ครับ
บางเทียกับไกลก็นั่นกับส่งฟรีได้ครับพี่น้องว่าแต่ว่าไกลเกินไป ครับยืดยุ่นกันได้เนาะ ครับเป็นมักเที่ยวอยู่แล้วครับ <laughs> มักไปเที่ยวต่างจังหวัด
แมนครับ
สามหมื่นเก้าครับตัวที่สองตัวไป
ครับ
ตัวที่สาม สถานะเป็นยังไงครับตัวนี้
ท้องเจ็ดเดือนครับพี่
เปิดอ่างไงเลยครับตัวนี้ตัวนี้สูงนะครับตัวนี้ อ่ะเอาเบื้องถ่ายไปก่อนครับนมซีสวยๆเลย ลำตัวยาวเลยครับตัวนี้ เป็นแม่แดงบูด ท้องเจ็ดเดือน
ครับ
ท้องกับไผครับตัวนี้
ครับพริกแดงครับผม
พริกแดงอีก
ครับ
อ๋อพี่น้องนมซีสวยเลยครับพี่น้องเลี้ยงกันเสมอกันสวยเลยครับนี่ สูงที่ประมาณร้อยแท้ตัวนี้
ร้อยสี่สิบสองครับพี่
ร้อยสี่สิบสองครับ
ครับ
ท้องกับพริกแดงเป็นลูกตัวที่เท่าไหร่ครับ
ที่สองในท้องครับ
เป็นลูกตัวที่สองในท้อง
ครับ
อ่ะพี่น้องดู อ่ะนี่ให้พี่น้องดูทุกมุมนะครับ ไม่มีตำหนิเนาะ
มอมี่ครับผม
อ่าถ้ามีตำหนิตรงไหนก็น้องก็จะแจ้งก่อนนะครับพี่น้องนี่ ตัวนี้ไม่มีตำหนิ สูงร้อยสี่สิบสองท้องกับพริกแดงเจ็ดเดือน เปิดราคาไว้เท่าไหร่ครับตัวนี้
สามหมื่นเก้าครับพี่
สามหมื่นเก้าตัวบักใหญ่ๆเนี่ย
ครับ แมนครับ
เอาพี่น้องนี่คือท้องเจ็ดเดือนนะครับพี่น้องนี่ แล้วรับประกันตำหนิพร้อมบ่มีตำหนินะครับสามหมื่นเก้าพันบาทต่อได้อีกส่งฟรีอีกร้อยโล อ่ะพี่น้องอย่าไปรอตอนมันเกี่ยวเขานะครับพี่น้อง ช่วงนั้นปกติช่วงเกี่ยวเขาราคาก็สิขยับขึ้นนะครับงัว บ่ขึ้นหน่อยก็ขึ้นหลายนะครับช่วงเกี่ยวเขาพี่น้องมีเงินตรงนี้ก็น่าเก็บครับ อีกสองเดือนพี่น้องมีงัวหน่อยครับพี่น้องนี่แลนตามกฎแน่นอนครับนี่ สามหมื่นเก้าไปรุ่นเพจเอาต่อได้อีก เอาตัวต่อไปเลยครับผม ตัวต่อไปเอาสาวหน่อยแข้งขาใหญ่ๆครับ
ครับ
ตัวนี้ลูกไปเลยครับนี่
อันนี้หกแปดครับพี่
เค หกแปดเนาะ
ครับ
ได้จักเดือนแล้วครับตัวนี้
อันนี้เจ็ดเดือนครับผม
เค เอฟ หกแปด เจ็ดเดือนครับพี่น้องอันนี้เห็ดเขาเรียกว่าเขาธรรมชาติครับ
ครับ เฮ็ดเขาครับพี่
น่าจะเห็ดเขาแล้วเนาะ
แมนครับ
เอาพี่น้อง แข้งขาใหญ่ยาวครับลำตัวยาวดีครับแข้งขาดีไม่มีตำหนิเบือเรื่องดี สูงประมาณร้อยเท่าไหร่ครับตัวนี้
ร้อยยี่สิบแปดยี่สิบเก้าครับพี่
ประมาณร้อยยี่สิบแปดยี่สิบเก้าเนาะ เค
ครับ
เอฟ หกแปด อายุ อ่า หกเจ็ดเดือนเนาะ
ครับ
เอาเปิดราคาเท่าไหร่ครับตัวนี้ให้แบ่งปันพี่น้องเท่าไหร่
อันนี้เปิดยี่สิบหกหาร้อยครับพี่
ยี่สิบหกห้าร้อย
ครับ
สองหมื่นหกพันห้าร้อยครับพี่น้องกับงัวสาวหน่อยครับหนังหนาๆเฮ็ดเขาให้เรียบร้อยครับนี่แผ่นหลังกว้างๆนะครับ นี่ผู้ใดมักสาวหน่อยครับตัวนี้หนาปึกเลยครับ สองหมื่นหกพันห้าร้อยบาทนะครับความสูงที่ร้อยยี่สิบกว่าเนาะ
ครับ
ร้อยยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดครับสองหมื่นหกพันห้าร้อยบาทครับไม่มีตำหนินะครับ อ่ะเล็บสวยดีครับพี่น้องอ่าเล็บดีดีนมซี ไม่มีตำหนิครับ อ่า สองหมื่นหกพันห้าร้อยบาทนะครับพี่น้องต่อรองได้นะครับแล้วก็ส่งฟรี หนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรแรกครับส่งได้ทั่วไทย ตัวต่อไปเลยครับ ตัวต่อไปเอาสาวหน่อยสีแดงๆพี่น้องแดงเข้มอีกมื้อนี้ มีแต่สีแดงๆนั่นเลย
แมนครับผม
ตัวนี้ลูกไผครับพ่อมีข้อมูลบ่
อันนี้มอมี่ครับพี่
บ่มีข้อมูลเนาะเอาเบิ่งเนื้อหนังเอาพี่น้อง
ครับ
อ่าแดงๆเข้มๆเป็นแม่สาวนะครับ สูงตัวนี้สูงก็ทุกตัวละ ร้อยเท่าไหร่ครับตัวนี้
ร้อยสามสิบสี่สามสิบห้าได้พี่
สูงร้อยสามสิบสี่ร้อยสามสิบห้า
ครับ
อ่าแต่ว่าเฮาบ่รู้ว่าลูกไผพี่น้องเบิ่งเนื้อหนังเอาสีแดงๆเข้มๆอายุก็สิ ปีไปตัวนี้
แมนปีครับผม
ปีเนาะเป็นงัวสาวครับอายุประมาณปีนะครับพี่น้องนี่อ่า
แมนครับ
สูงยาวร้อยสามสิบกว่านะครับร้อยสามสิบห้า โอ้ลำตัวยาวครับพี่น้องโคนหางใหญ่ๆครับ โบ๊ทนะครับพี่น้องเพศดำ สวยๆอ่ะดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็แดงบ่มีแป้ว สิมีแน่แต่หมองข้อมันนี่เนาะ
แม่นครับ
นิดเดียวครับพี่น้อง ถ้าเป็นบ้านเฮาก็สิว่าลูกซีไว้แหละครับพี่น้องนี่ข้อไล่ๆนี่ แต่ว่าตัวนี้บ่มีใบ ตัวนี้เปิดไว้จักบาท
ยี่สิบเก้าครับพี่
สองหมื่นเก้าพันบาท
ครับ
อ้าวกับงัวสาวครับพี่น้องนี่งัวสาวแดงๆเลยครับ เอาไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ครับตำหนิไม่มีเนาะ
บ่ครับพี่บ่มีครับ
อ่าเล็บสวยครับเล็บดีแข้งขาใหญ่ยาวนะครับตัวนี้สองหมื่นเก้าพันบาทครับต่อรองได้นะครับพี่น้องแล้วก็ส่งฟรี
แม่นครับ
ห
ร้อยห้าสิบโลครับ
นึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรแรกครับนี่สวยๆเลยครับสองหมื่นเก้าพันบาทครับ ความสูงที่ร้อยสามสิบห้า ประมาณนี้นะครับพี่น้อง
แม่นครับ
อ่าหนังหนาๆย่นๆครับ สองหมื่นเก้าพันบาทครับ ตัวต่อไปเลยครับ เดี๋ยวพาพี่น้องชมตัวต่อไปครับพี่น้องชมกันไปยาวๆครับวันนี้เยอะมากเอาหัวแม่สาวคือกันนี่กำลังรับตาพิมพ์เลย
แม่นครับ
ตัวนี้ก็สิอายุประมาณเท่าไหร่ครับตัวนี้
เก้าเดือนสิบเดือนครับพี่
ประมาณเก้าเดือนสิบเดือนทำเขาให้เรียบร้อยเนาะ
ครับ แม่นครับ
อ่าทำเขาให้เรียบร้อยครับแม่หัวโลนนะครับสูงประมาณร้อยสามสิบบวกๆเนาะ
แม่นครับผม
เปิดไปเท่าไหร่ครับตัวนี้
เปิดไปยี่สิบหกครับพี่
สองหมื่นหกพันบาท
ครับ
เอาวันนี้มีแต่ชุดมั่วสาวราคาถึกๆครับพี่น้องสองหมื่นหกพันบาทครับสูงร้อยสามสิบอ่ะทำเขาให้เรียบร้อยครับเป็นแม่สาวนะครับพี่น้องนี่ อ่านี่แหละครับสองหมื่นหกพันบาทครับ อ่า ราคาดีต่อได้นะครับพี่น้องสองหมื่นหกสูงที่ร้อยสามสิบนะครับ แข้งขาใหญ่ยาวนะครับพี่น้องตัวนี้สองหมื่นหกพันบาท อ่านี่สวยๆเลยครับต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรีหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรแรกเหมือนเดิม อ่ะตัวต่อไป
นี่ครับไปไกลกันเลย
ใกล้ๆกันสามสี่ตัวดิพี่น้อง
ครับ แมนครับ
ยิ่งเท้ายกชุดก็ได้จีราคาพิเศษเลยเนาะ
แมนครับ
ถ้าเหมาแบบว่าสี่ห้าตัวหาตัวพี่น้องชุดตั้งฟาร์มไปเลย เอาตัวใดก่อนตัวนี้บ่
ก็ตัวนี้ก็ได้ครับพี่ตัวหันดากมาครับครับ
ตัวแดงนี่เนาะ อ่าตัวแดงครับพี่น้อง อ่าเป็นแม่สาวตัวแดงๆครับพี่น้อง อ่าช่วงนี้ อ่าแดดบดนะครับพี่น้องแดดบ่ปานไหน แต่ว่ารับประกันว่าสีแดงเข้มแดงโบดครับเป็นวัวสาวหนังหนาๆครับ สูงกันไล่เลี่ยกันเบิดเนาะ
แมนครับพี่
ร้อยสามสิบขึ้นครับ
ร้อยสามสิบบวกครับพี่
ตัวนี้ก็สิอายุประมาณ
ปีครับผม
ประมาณปีเนาะ
แมนครับ
อ่าเปิดไว้เท่าไหร่ครับตัวนี้
อันนี้ก็ยี่สิบสี่ครับพี่
สองหมื่นสี่พันบาทครับกับวัวสาวแข้งขาใหญ่ๆนะครับ
ครับ
นี่หนังหนาด้วยครับตัวนี้ สองหมื่นสี่พันบาทครับ
ครับ
อ่ะตัวต่อไป
ตัวนี้นะครับ
ยืดไก่กันเป็นแม่สาวกัน
ครับ แม่สาวกัน
เฮ็ดเขาให้เรียบร้อยครับเป็นแม่สาวหัวโล้นนะครับสูงประมาณร้อยสามสิบบวก
ครับ แมนครับ
อ่าอายุก็จีประมาณปีขึ้นเนาะ
แมนครับ
อายุประมาณหนึ่งปีครับ ตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่
ตัวนี้สองหมื่นห้าครับพี่
สองหมื่นห้าพันบาท
ครับ
เอาตัวบักไงเลยพี่น้องลำตัวยาวครับตัวนี้ สูงที่ร้อยสามสิบครับพี่น้องนี่สวยๆเลย อ่านี่ครับโคนหางใหญ่ๆนะครับตัวนี้สองหมื่นห้านะครับพี่น้องเป็นงัวสาวทำเขาให้เรียบร้อยนะครับ นี่ราคานี้ต่อรองได้นะครับแล้วก็ส่งฟรี ร้อยโลคือเก่าร้อยห้าสิบโลคือเก่านะครับพี่น้อง
แมนครับ
นี่สวยๆเลยครับ สองหมื่นห้า สองหมื่นสี่ ตัวต่อไป
นี่ครับตัวนี้เลย
เอาตัวนี้เลยเนาะแม่แดงโบดครับตัวนี้สาวน้อยครับ
ครับ ครับ
อ่านี่สวยๆโบดโบดครับ อายุสิหน่อยก็มูนี่ตัวนี้เนาะ
แมนครับแปดเดือนครับ
อายุประมาณแปดเดือน
ครับ
สูงประมาณร้อย อ่า
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดครับพี่
ร้อยยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดเนาะ
ครับ
ตัวนี้เปิดไปเท่าไหร่
ตัวนี้เปิดไปสองหมื่นสองหมื่นสองครับพี่
สองหมื่นสองพันบาทครับกับวัวสาวน้อยบดโบดครับพี่น้องนี่
ครับ
เอาพี่น้องซื้อเยอะหลายตัวนี่เหมา โอ้มีแต่แดงๆไงพี่น้อง <laughs> สองหมื่นสองแล้วตัวนี้เนาะ
ครับ
ราคาต่อได้อีกครับ
ต่อได้อีกครับ
ต่อได้อีกครับผู้สาวโทรมาแห่งได้ลดหลายเด้อครับพี่น้อง
<laughs>
อันมีลูกหลานครับ เป็นผู้สาวเป็น ผู้หญิงครับเห็นโทรมาโหลดครับนี่มีลูกสาวที่สวยนี่ที่ลดให้พิเศษเลยครับสำหรับน้องแอดครับสองหมื่นสองพันบาทครับพี่น้อง ตัวต่อไป
งัวเนื้อครับ
เอาวัวเนื้อสายสายขุนเนาะ
แมน
ปาดแขนดีแต่ตัวนี้ <laughs> แขนตึงเลยครับสายเหล่ครับพี่น้องสายเหล่สายขุนหนุ่ม เป็นงัวหนุ่มเนาะ
แมนครับผม
แต่ว่าแข้งขาใหญ่ครับตัวนี้สูงประมาณร้อย
แล้วยี่ห้าครับประมาณนี้แหละ
ร้อยยี่สิบห้าบวกบวกครับ
ครับ
อ่าเป็นวัวหนุ่มผู้ใดกำลังต้องการนะครับเป็นบุญเป็นงาน <laughs> หรือว่าจะเอาไปเลี้ยงขุนเนาะ
แมน
แขนดีครับตัวนี้
เนื้อหลายครับนี่
เนื้อหลาย <laughs> เอาจักบาทตัวนี้
หมื่นห้าครับพี่
หนึ่งหมื่นห้าพันบาท
ครับ
แม่ยังหนาตันเลยพี่น้อง โอ้ แข้งขาใหญ่ครับหมื่นห้า ตัวบักใหญ่เด้อพี่น้องเบื้องหลัง
ใหญ่เลยครับ
ใหญ่แห้งนะครับพี่น้องหลังแตกๆกว้างๆเนี่ย
ใหญ่ใหญ่
หมื่นห้าตี คือก็หมูหมดเลยเนาะ
แม่นครับ
<laughs> ตัวบักใหญ่นะครับพี่น้องตัวนี้หมื่นห้า
เนื้อก็หลาย
อ่ะนี่ แต่ว่ามันกระดูกใหญ่เนาะ ลำตัวยาวครับหนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับพี่น้องเอาราคาเบาๆเลย ตัวต่อไป
อะ งัวผู้ครับพี่
อ่าเป็นงัวผูกันเนาะสายขุนตัวแดงๆ
ครับ ครับ
อันแบบนี้เป็นพอพันธุ์
ก็แล้วแต่ครับพี่แม่น
ก็แล้วแต่เนาะบางทีก็เอาไปเป็นพอคุ้มฝูงเลยครับผู้ใดมักสีแดงๆแบบนี้ครับ
บางคนก็แม่นครับ
อ่าอายุก็สิประมาณ ปีไป
ประมาณเก้าเดือนสิบเดือนครับพี่
ประมาณเก้าเดือนสิบเดือนแต่ว่าแดงเข้มครับสูงประมาณร้อยสามสิบ
ครับ ครับ
เอาราคาเบาๆเลยขายเป็นสายขุนสายเนื้อตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
ยี่สิบสองครับพี่
สองหมื่นสองพันบาท
ครับ
อ่ะพี่น้องดูสองหมื่นสองพันบาทครับหนาๆใหญ่ๆเลย อ่าแผ่นหลังกว้างๆครับ รับประกันสี แข้งขาใหญ่นะครับตัวนี้สองหมื่นสองพันบาทครับ
ครับ
สูงที่ประมาณร้อยสามสิบอ่านี่อายุประมาณเก้าเดือนครับ นี่โคนหางใหญ่ๆครับสองหมื่นสองพันบาทครับพี่น้องต่อรองได้นะครับแล้วก็ส่งฟรีเหมือนเดิมครับร้อยห้าสิบกิโลเมตรแรกครับ ตัวต่อไป อ่ะตัวต่อไปครับพี่น้อง
ครับ
อ่ายังอยู่สูตรอ่าโหมด อ่าอนาคตพอพันธุ์เนาะ
แม่นครับ
อ่าพี่น้องสำหรับใครที่ต้องการ หนุ่มหล่อครับพี่น้องตัวนี้ลูกไผ่ครับนี่
อันนี้ลูกคือเอฟครับผมหกแปด
เค เอฟ หกแปดเนาะ
ครับ
อายุก็สิบ่หลายเนาะ
แปดเดือนครับพี่
อายุแปดเดือนสูงประมาณร้อย
ครับ ร้อยยี่สิบแปด
ร้อยยี่สิบห้าเนาะ
ครับ
อ่าตัวนี้เปิดไว้เจ้าบาทครับ
อันนี้เอาสองหมื่นพ่อครับ
สองหมื่นถ้วนๆ
ครับ
อ่ะพี่น้องตัวละสองหมื่นครับ เค เอฟ หกแปดครับหล่อๆเลย นี่ ดูจริงสีแดงเข้มนะครับพี่น้อง
ครับ
นี่ สำหรับอนาคตพ่อพันธุ์พ่อคุมฝูงครับ เค เอฟ หกแปด อายุประมาณแปดเดือน ตำหนิไม่มีเนาะ
บอมมี่ครับพี่
อ่าเล็บแข้งเล็บขาดีครับไข่สองใบอ่าดำเสมอกันครับลึงสี่สิบห้าองศา สองหมื่นบาทถ้วนต่อรองได้นะครับ
ครับ
ตัวต่อไป
นี่ครับอนาคตพ่อพันธุ์อีก
อันนี้ก็หนาเลยครับพี่น้องหนารอเลยเอ้ยพี่น้องยังหนา
ครับ
ลูกไผ่ตัวนี้
อันนี้ก็หกแปดครับพี่
เค เอฟ หกแปดเทือนแต่ว่าตัวนี้มันได้หนาลึกเนาะ
ครับ ครับ
แข้งขาใหญ่ครับตัวนี้อ่ะ
อันนี้ แปดเดือนครับผม
แปดเดือนเทือน
ครับ
หนาหนาใหญ่ๆเลย สูงไล่เลียกันนะครับประมาณร้อยยี่สิบห้าครับ อ่ะประมาณร้อยยี่สิบห้าครับหนาๆใหญ่ๆแบบนี้ ตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดอยู่สองหมื่น เจ็ดพันห้าร้อยครับพี่
สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทครับพี่น้องอันนี้ดูอนาคตพ่อพันธุ์ครับพี่น้องนี่ดูแข้งขามันใหญ่ครับตัวนี้
ครับ อันนี้หนาครับ
หนามากครับนี่
หนา
อายุประมาณแปดเดือนเนาะเจ็ดแปดเดือนครับก็
ครับ ใหญ่แท้ครับตัวนี้
ต่อรองได้นะครับพี่น้องดูมันดูแข้งขาใหญ่ครับพี่น้องตัวนี้
แม่น
สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทต่อรองได้
หนาลึก
รอรออะไรครับพี่น้องหนาบักเผาไง แผ่นหลังกว้างๆ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ตัวต่อไปเอาสาวน้อยเนาะ อ่ะ
ครับพี่
สาวน้อยหนังหนาๆครับพี่น้องนี่ ผู้ใดมองหาสาวน้อยอีกตัว อ่าสีนวลๆอายุก็จีประมาณ
เจ็ดแปดเดือนครับผม
ประมาณเจ็ดแปดเดือนสูงประมาณร้อยไล่เลี่ยกันร้อยยี่สิบห้า
ครับ ครับและแมนไรเรียบเลยครับ
สามตัวนี้ครับตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
มาร้อยยี่ ตัวนี้เปิดยี่สิบ สามห้าร้อยครับพี่
สองหมื่นสามพันห้าร้อยบาทครับพี่น้องกับวัวสาวหนังหนาๆครับพี่น้องนี่อ่าดูหนังหนาแข้งขาใหญ่นะครับ
ครับ
อ่านี่ สองหมื่นสามพันห้าร้อยบาทครับพี่น้องต่อรองได้นะครับ
ครับ ว่าถึกนี่งามเลยผมว่า
เนาะ
ยิ่งงามถ่ายงามนะ
<laughs> มันหนา มันหนาไงมันหนาไงดี ถ่ายเนาะ
ครับ
ถ่ายมันโค่นหางไงความครับตัวนี้ นี่ครับ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทครับ เค หกแปดส่วนวัวสาวนะครับสองหมื่นสามพันห้าร้อยบาทครับ นี่ หรือว่าสิยกทั้งปู่ทั้งแม่ก็ราคาพิเศษนะครับ
แมนครับ
เอาเยอะเอาหลายตัวยิ่งราคาพิเศษนะครับยิ่งได้ลดเยอะครับ
แมนแห้งรถ รถได้หลายครับผม
ครับเอาตัวใกล้ๆกัน
แมนครับ
เอาแม่สาวผู้ใดมักสีบักตาลซุกครับตัวนี้ เข้มเฮ็ดทำเขาให้เรียบร้อยครับ
ครับ
สูงประมาณร้อยสามสิบ อายุก็สิประมาณปี
แมนครับ
ปีเนาะประมาณปีเนาะ
แมนครับ
ตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่
สองหมื่นมาเอาเองครับผม
สองหมื่นรับเองหน้าคอก
ครับ
ขายขาดทุนเลย
แมนครับ
ตัวนี้ขายขาดทุนครับพี่น้อง
โดนแล้ว
อ่า โละแล้วตัวนี้สีนี่ประมาณคนว่า
ครับ
อันนี้คือบอกตรงๆว่า อ่าตัวนี้
โดนแล้วครับ
บอกตรงๆว่าโดนเป็นเดือนแล้วครับตัวนี้
ละ รู้สองเดือนแล้วมั้ง
เปิดราคาตั้งแต่สองหมื่นเก่ามากครับพี่น้องนี่
ครับ
วันนี้ขายสองหมื่นบาทรับเองหน้าคอกครับพี่น้องนี่ไม่มีรถทางคอกมีรถส่งให้นะพี่น้องตัวนี้ใหญ่นะครับแข้งขาใหญ่แล้วก็เป็นสาวแล้วทำเขาให้เรียบร้อย
สองหมื่น แมนครับ ครับ
ดู กับกับราคางวดสาวสองหมื่นครับพี่น้องนี่ เป็นราคารับเองหน้าคอกนะครับพี่น้องสองหมื่นบาทครับพี่น้องไม่มีรถทางคอกทางฟาร์มก็มีรถส่งให้
ครับ
ตัวต่อไปเลยครับ
ครับ ครับ
ตัวต่อไปเอาพอพันธุ์อีกนะครับพี่น้องมีอีกตัวครับอันนี้ลูกไผ่ครับตัวนี้
อันนี้บ่ฮู้ไหมครับพี่
ผมมีข้อมูลเนาะแต่ว่ากันหนาตึบเลยครับอ่างไงหนาลึกครับ
ครับ
สูงประมาณร้อยสามสิบบวกครับอ่าอายุก็สิประมาณเท่าไหร่ครับตัวนี้
ได้ครับผม จะ จะเข้าปีแล้วครับพี่
จะเข้าปีเนาะ
ประมาณสิบ สิบเอ็ดเดือนประมาณนี้ครับ
ประมาณสิบเอ็ดเดือนครับอ่าแต่ว่าไม่มีใบนะพี่น้อง
ครับ
ให้ดูเนื้อหนังเอานะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาพ่อพันธุ์อนาคตพ่อพันธุ์พ่อคุ้มฝูงครับไข่สองใบเสมอกันอ่ะผู้ใดมีงัวหลายๆเนาะ
ครับ
นี่เอาไปคุ้มฝูงได้ครับพี่น้องนี่
แม่นครับ
หัดตั้งแต่น้อยตัวนี้เปิดราคาไว้อยู่ที่
ยี่สิบหกครับพี่
สองหมื่นหกพันบาท
ครับ
ต่อได้อีก
ต่อได้อีก
ส่งฟรีอีก
แม่นครับ
ร้อยห้าสิบโลอ่าส่งได้ทั่วไทยพี่น้องตำหนิไม่มีนะครับอ่ะรอๆแบบนี้ครับพี่น้องรอคือเจ้าของอีกแล้วครับสองหมื่นหกพันบาทครับพี่น้องรอๆเลยอยู่ไกลๆกันบัดนี้
ครับ ครับ
ยังใหญ่ไปอีก <laughs> โอ้ตัวนี้ไข่ยังหนาเลย
ใหญ่อีก ครับ อันนี้เจ็ดเดือนครับพี่
ตัวนี้เจ็ดเดือนลูกไผ่
ลูกสติงเล่ครับผม
สติงเล่เจ็ดเดือน
ครับ
อ้าวหนาใหญ่ปึ๊กเลยครับตัวนี้สูงประมาณร้อย
สามสิบครับผม
สามสิบบวกครับ
ครับ
นี่หนอกตั้งหลังตรงครับพี่น้องโคนหางท้ายหนาๆครับปึ๊บเลยอ่านี่พี่น้องไข่สองใบนะครับพี่น้องไข่ดำสองใบเสมอกันลูกสติงเล่เจ็ดเดือน
ใหญ่ๆตัวนี้หนา ครับ เจ็ดเดือนครับผม
ตัวนี้มีใบปะ
มีครับ
เพราะตัวนี้มีใบครับพี่น้องอ่าตัวไหนมีใบเราก็จะบอกว่ามีใบนะครับพี่น้องนี่อ่าทางนี้
ครับ หนาตึกครับตัวนี้
หนาลึกมากครับเหมาะทำพอพันเลยตัวนี้
ครับ อนาคตใหญ่แท้ครับตัวนี้
อนาคตใหญ่แค่เจ็ดเดือนนะครับพี่น้องตัวนี้ตัวนี้มีใบมีเอกสารนะครับมีใบเปิดราคาเท่าไหร่ครับตัวนี้
ครับ ตัวนี้สองหมื่นหกครับผม
ตัวใหญ่จังสิ
ครับ
สองหมื่นหก
ครับ
ป้าพี่น้อง <laughs> เอา
ใหญ่แล้วครับตัวเนี้ย
ใหญ่ๆผู้ใดได้ไปคุ้มเลยครับตัวนี้สองหมื่นหกครับนี่รอๆเลย
ทั้งใหญ่ทั้งยาว
สองหมื่นหกพันบาทครับพี่น้องต่อได้อีก
แม่น
ส่งฟรีอีกร้อยโลร้อยห้าสิบโล
ครับ
อ่ะพี่น้องหนาตันเลยครับสองหมื่นหกพันบาทอ่าใครมีวัวเยอะๆครับพี่น้องนี่เอาไปเป็นวัวพ่อพันธุ์พ่อคุ้มฝูงได้ครับพี่น้องนี่เพราะว่าอายุยังน้อยนะครับเจ็ดเดือนมีใบนะครับพี่น้องอ่าต่อได้อีกนะครับพี่น้องนี่อ่ะตัวต่อไปตัวต่อไปอันนี้เป็นหัวแม่สาวหรือจังไงครับ
แม่นครับ แม่สาว
เป็นแม่สาวหัวโล้นเนาะ
ครับผม
พร้อมผสมปะใกล้ผสมเนาะ
พร้อมผสมครับ
สูงยาวนะครับพี่น้อง
ขึ้นได้ครับพี่เทื่อหนึ่ง
อ๋อขึ้นแล้วเทนึง
แม่นแต่บ่ บ่ บ่อยากทำไหมครับ
บ่อยากทับให้
ย้าน เออแบบบางคน
ให้เพิ่นไปทับเอาเนาะ
แม่นครับไว้ทับโตล่ะทีแรก
ให้เพิ่น เอ่อวันที่ทับตัวให้เพิ่นอยากได้พอพันธุ์ดังๆให้เพิ่นไปทับเอาเนาะ
ครับ ครับ
อ่าเป็นแม่สาวพร้อมผสมครับเป็นสัตว์เรียบร้อยเป็นสัตว์รอบนึงแล้วนะครับพี่น้องนี่สูงประมาณร้อย สี่สิบห้าเนาะ
ครับผม
โอ้สูงยาวครับพี่น้องตำหนิมีบางไหนบ้างครับ
บ่มีครับพี่
ไม่มีตำหนิเนาะ
ครับ
เปิดราคาเท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้เปิดไว้ยี่สิบหกเอ้ย
ฮะ
ยี่สิบเจ็ดครับพี่
สองหมื่นเจ็ดตีนี่
ครับ
มันมีตำหนิบางไหนบ่
บ่มีครับผมนมซี
งัวแม่สาว
ครับ
ใหญ่ๆแบบนี้
ครับนั่นน้ำเมือกห้อยห้อยติดด่าอยู่ครับ
โอ้หาน้ำเมืองครับพี่น้องเป็นสัตว์แล้วครับพี่น้องนี่สองหมื่นหกครับพี่น้องผู้ใดโทษท่านกับท่านครับงัวแม่สาวอ่ะแม่สาวหัวโลนพร้อมต่อได้อีกวะนี่
เอาสองสามหมื่น ต่ออีกนิดหน่อย
คือราคาขายเลยได้นิดหน่อยเนาะ
ครับ
พอได้คุยกัน
แมนครับ
ยิงผู้สาวยังเบาโดน <laughs> สองหมื่นหกพันบาทครับต่อรองได้นะครับแล้วก็ส่งฟรีอีกร้อยห้าสิบกิโลเมตรแรกครับตัวใหญ่ๆครับพี่น้องสูงร้อยสี่สิบห้านะครับนี่พี่น้องภาคเหนือภาคกลางภาคใต้อยากได้ก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับนี่วัวดีไม่มีตำหนินะครับพี่น้องนี่สองหมื่นเจ็ด
แมนครับสองหมื่นเจ็ด
อีหลีเนาะ <laughs> ว่าเป็นบอกราคาผิดตัว
สอง สองหมื่นเจ็ด
ว่าเป็นสามหมื่นเจ็ดครับ
สอง
สองหมื่นเจ็ดพันบาทครับพี่น้องต่อได้อีกส่งฟรีอีกเอาตัวต่อไป
ครับ ครับโต้สุดท้ายครับพี่
ตัวสุดท้ายนุ่มรอพระเอกลูกไผ่ละนี่
ครับ สามหนึ่งครับพี่
ลูก เค เอฟ สามหนึ่งพี่น้องมึงหนังหนาย่นย่นเลยครับอายุเท่าไหรครับตัวนี้
ครับ สองปีแปดเดือนประมาณนี้ครับ
อายุสองปีแปดเดือน
ครับ
เป็นงานแล้วเนาะ
เป็นงานครับรับประกันครับผม
รับประกันว่าทับได้
แมนเร็วแท้แน่นอน
ครับ เอาชื่อเสียงของน้องแอดเป็นประกันได้เลยครับว่าทับแน่นอนครับว่าทับนี่เอาเงินมาขึ้นเดี๋ยวจะเอาเงินไปขึ้นครับพี่น้อง
แมนครับ เรา แมนครับผม แมน
อ่ะนี่รับประกันว่าทับแน่นอนทับติดพร้อมขึ้นไว้พร้อม
ขึ้นไว้ครับผม รับประกันเลย
<laughs> สูงเท่าไหร่ครับตัวนี้
เบียดร้อยหกสิบครับพี่
เบียดเบียดร้อยหกสิบครับหนาใหญ่นะครับเป็นลูกเคหกแปดสองปีแปดเดือน
ครับ ไอ้สามหนึ่งครับพี่
สามหนึ่งเนาะ
ครับสามหนึ่ง
อ่ามึงใหญ่ๆเลยครับแข้งขาใหญ่ครับนี่คนหางใหญ่ๆไข่สองใบเสมออ่าพี่น้องนี่สูงเบียดเบียดไปร้อยหกสิบ
ครับร้อยหกสิบ
น่าจะร้อยห้าสิบห้าบวกขึ้น
ครับ
อ่าอ่าโอ้ปันมาครับพี่น้องคึกขนาดเลยตัวนี้ครับพี่น้องเอาเปิดราคาเท่าไหร่ตัวใหญ่ๆสูงเบียดร้อยร้อยหกสิบนี่
เอาสี่สิบหกครับ
สี่หมื่นหกพันบาทกับวัวไซส์ใหญ่ครับพี่น้องนี่แต่ว่ารับประกันว่าผสมผสมได้แน่นอนครับพี่น้อง
ครับ เก่งรับประกันเลยครับว่าเรื่องเก่งเก่งแน่นอนครับ
ทับเก่งครับตัวนี้ วัวงัวอยู่คอกโดนมาหลายตัวแล้ว <laughs> พี่น้องนี่ตัวใหญ่
แมน เร็วพร้อมครับ
เลี้ยวพร้อม
แมน
หางลามตกดินเลยครับหางลากครับพี่น้องหางลากดินสูงร้อยเบียดเบียดไปร้อยหกสิบครับร้อยห้าสิบห้าบวกแล้วกันสี่หมื่นหกพันบาทกับกับวัวไซส์ใหญ่ครับกับวัวพ่อพันธุ์ผู้ใดต้องการงัวไปคุ้มฝูงตัวใหญ่ๆครับพี่น้องนี่อ่าหนาใหญ่นะครับนี่ สี่หมื่นหก ต่อได้อีกส่งฟรีอีก
แม่นครับ
อ้าวเกินร้อยห้าสิบโลก็ส่งฟรีได้นะพี่น้อง
แม่นครับ
ราคาคุยกันได้ เบิดไปน้องแอด
เบิดแล้วครับพี่
เบิดแล้วเนาะ
ครับ
โอ้
เบิดแล้ว
ยาวเลยครับพี่น้องคลิปยาวเลยครับมื้อนี้ชมกันไปยาวๆมักตัวใดก็
แม่น
ต่อรองได้ครับพี่น้องชุดสาววัวทองสามหมื่นเก้าก็มี
ครับ
วัวพอพันหลักสองก็มีครับพี่น้องสองหมื่นถ้วนก็มี ตัวนี้สองหมื่นเจ็ดเนาะนุ่มแม่สาว
แม่นครับ
หรือสายปู่สายคุณหมื่นห้าก็มี
ครับ
แม่นบ่ตัวนั้นเนาะสายลีหนาๆเลยเนาะ
หลายครับ ทั้งแม่สาวทั้งอนาคตพ่อพันธุ์ทั้งพ่อพันธุ์ทั้งแม่ท้อง
แม่นมีทุกตัวให้เลือกครับ
มาอยู่นี่จบเลยครับ
ครบวงจร
แม่น
เหมาไปเป็นชุดตั้งฟาร์มได้เลย
แม่นครับถ้าเหมาซุมน้อยๆอะแฮ่งแฮ่งลดได้หลายครับพี่
ฝากเบอร์ ยังลดได้หลายเนาะ
แม่นแม่น
ลดได้เป็นหมื่นเลยกันเอาหลายตัว
แม่นครับ สี่ห้าตัวแฮ่งลดได้หลายครับผม
ฝากเอาฝากเบอร์พี่น้องในบัดนี้
อ่าศูนย์หกหนึ่งสองสองแปดหนึ่งหกเก้าห้าครับผม
ครับ ครับผม
ไอ ดี ไลน์ ก็เบอร์นี้เลยครับผม
ครับผมหรือว่าติด
แม่น
เฟซบุ๊ก
อ่า แอดธวัชชัยครับผม
อัธวัชชัยเนาะอ่ะสำหรับ
ครับถ้าอยากมาเบิ่งหน้าคอกก็มาได้ครับผมไอ้ฟาร์มแม่นฟาร์มก็ตั้งอยู่บ้านหนองกลับ
ครับผม ต้อนรับตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง ครับผม
ตำบลหนองใหญ่ อำเภอสตึก
อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์
แม่นครับผม
ครับผมสำหรับคลิปนี้จบๆมาที่เก้าครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ